ฆปรินายก 16 โรงพยาบาลภูกระดึงในวันนี้ เกล้ากระหม่อม
สีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยาจามะตติยัมปิมะยัง
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
แด่สมเด็จพระสังฆราช และในวันที่ 7 เมษายน 2510
สัพพสังฆานุภาเวนะสังฆัง
ขันตุสัพพเทวตาสัพพทา
ปัจจายโนจัตตารโอธรรม ชยันโต
มังคะเล นะ